เอา แม่หน่วย ฝากตังค์มาให้ 3,000 นะ สู้ๆ นะ สู้ๆ สู้ๆ สาวไม่สบาย
มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกว่า ฮีโร่ที่ลูก
ให้ขึ้นเนาะ
เป็นหมอเป็นครู
ไปเยี่ยม standby ไว้เหมือนเดิม
มาสิ่งที่ลูกพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน DNA
หนาวๆ ไข่ๆ เลยเนาะ
ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาด
โอ้ เยอะ คนก็ไข้ มันเป็นปีละครั้งของคนอะ
สายเลือดนักสู้ ก็ยังสู้ขีดต่ออีกทุกลมหายใจ
หนาวบ่
เอาลงมาเดี๋ยวเขาจะเปิดของเขาเองดอก เขาเองดอก พี่สาม รอร้องด้วยน้องนะวันเนี้ย
เออ อุ้ย
ได้ยินเสียงร้องของมันอยู่เด้มื้อนี้
เสียงบ่ได้คือกัน
ไหนลองดูบ้างเนี่ย
มันหลาย
มันหลาย
หนาวบ่ลูก มันหนาวบ่
หนาวใช่ไหม
หนาวบ่
สู้ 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 สู้
แต่บ่หนาว แต่ว่าเจ็บคิง
ปวดน้ำสะดุ้ง
ถืกคิงไข้ก็เจ็บกระดูกกระเดี่ยว
แม่น
เพราะว่าผมเลี้ยงเนี่ยกำลังไปฉีดยามาเนาะ
ไปโรงพยาบาลมาแล้ว ตอนนี้ก็กินยารักษาตามที่หมอบอก ฉีดยามาแล้ว
ไม่เกิน
4 ชั่วโมงครั้งแม่นบ่
ถ้าพักผ่อนดีๆ ไม่เกิน 3 วันก็หาย
เซามื้ออื่นนี่ล่ะ
เซามื้ออื่นนี่ล่ะ
แม่น
โอ้ย
เซา เซา เซา
คนเด้บ่แม่นหุ่นยนต์ ฉีดแล้วเซาเลย ธรรมดาล่ะ มันอาจจะใช้เวลา
ถ้า เจ็บคออะไรเฉยๆมันหายแต่ว่ามันไข้ด้วยไง
ไข้
ไข่ทับฤดูติ
แม่นจ้ะ
อากาศมันเปลี่ยน
เป็นกำลังใจให้สำหรับ
มันอยู่ในช่วงที่น้องกำลังอ่อนแอด้วยเพราะว่าเราเป็นประจำเดือนอ่ะมัน
ลูกๆทุกๆคนครับ ที่เดินตามฝัน
ร่างกายไม่ยิ่งมันอ่อนแอ
เราก็เราไม่ได้พักผ่อนด้วยเนาะ
ในวันที่สำเร็จว่าพอบ่ได้อยู่นำครับ
พักผ่อนน้อย
เช่นผมคือกันครับ
มันโทมทุกอย่างมันจังหวะมันแบบ
มาฮอดเส้นชัยแล้วพอบ่ได้อยู่นำ
แล้วก็ไม่ได้พักผ่อนขึ้นบ้านใหม่ด้วยไง
อากาศเปลี่ยนด้วย
คิดฮอดพอผู้ก่อตั้งครับ
โคเอเตรียมไมค์ข้างหลังเลยนะ
คนที่ว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมาฮอดมื้อนี้ครับ
ร้องด้วย
คุย
โคเอ
พี่น้องเป็นกำลัง
จะร้องช่วยเอง
ร้องด้วย
ใจลูกสาวได้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับพี่น้องครับ
สวมเลยเหรอสวมเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เคียงข้างผม
สวมรอย
เป็นจังใด
นะ
ปวด
ปวดไปเบิด
ลูกชายของเจ้าเป็นบ่ กินกันเถอะ
ย้ำไข่คือเฮานี่แหล้วเนาะ
ว้ายเรา
จับเนี่ยจับหนังที่ยังที่รุดออกจากดูกนี่ด้วย
ปวด
มาให้ลูก
เก็บคิงเมื่อไหร่ก็เก็บคิงได้กินยาอะไรกัน
พอเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่
จอบทำงานด้วย
คุณพ่อ
ทำงานด้วย
มา แต่มอง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอก เสียงเสียงเสียง สบายดีครับพี่น้องพยัคฆภูมิพิสัยครับโดนพ่อกันมิตรไปมิตรแลนผ่าน
เจอกันใหม่นะครับ
นะครับผมกับเพิ่งมาจากโรงพยาบาลนะครับไปเยี่ยมคุณแม่มานะครับตอนนี้แม่ก็อยู่ในการดูแลของหมอแล้วนะครับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ นะครับคุณแม่บ่สบายได้เป็นอาทิตย์แล้ว ครับโอ้สู้ๆครับ ครับผม
กินน้ำ
ครับ
พร้อมนะ
ขอบคุณหลายๆครับ มื่อนี้ถึงเลขถึงหวยกันบ่พี่น้องขอเสียงคนบ่ถึงเลขเลยครับ โอ้น้อง YouTube ให้โชคเด้อมื้อนี้เด้อ น้อง YouTube นี่คือผู้ใดครับ ป้าแสดงว่าติดตามครับอีเดีขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับแฟนๆครับ ขอเสียงวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นบันเทิงเชียร์เร็วเอาใจวัยรุ่นนะ
พ่อระวังเขียวขา
โอ้
ขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อย
อันนี้ ADM ติดเหลือง นะครับผม ก็มันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่า นับถือน้องนี่นะครับมีความเป็นมืออาชีพ สูงมากๆนะครับ เมื่อกี้ว่าไปปากหลายพี่น้องลืมกดถ่าย นะฮะ ตั้งแต่รู้จักกันมานะครับก็มีนี่แหละวันนี้แหละ นะฮะที่เห็นไม่สบาย นะครับก็เป็นห่วงเป็นใยน้องครับส่งกำลังแรงใจให้เมื่อกี้พี่ปอก็ไปให้กำลังใจอยู่ ใต้เวทีนะครับก่อนขึ้นเวทีนะครับพี่น้องนะครับ จะได้พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้หลานในเรื่องพี่น้องส่งแรงเชียร์แรงใจ ให้กันแล้วกันนะครับ พี่น้องมื้อนี้พ้อกันอยู่ พยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับมื้อนี้สคริปต์ก็ลดทอนลงหลายเลยครับพี่ปอก็ต้อง เร่งตัวเองเหมือนกันนะครับเร่งตัวเองเพื่อจะขึ้นโชว์ต่อจากน้องนะครับวันนี้ก็ นะฮะ พี่ปอก็ไม่สบายเหมือนกันก็กินยารัดไว้ตลอด นะครับแต่พยายามบ่กินน้ำเย็นนะครับพี่น้องพยายามกินน้ำอุ่น เวลากินน้ำธรรมดานะอุณหภูมิปกติ เท่ากับ save เสียงกันถึงเราจะร้องเพลงสองเพลงบนทั้งคืนเราก็ต้อง save เสียงนะเพราะว่าเราต้องทำงานทุกวันงานเราดำเนินการทุกวันเราต้องมีงานทุกวันนะฮะ เพลงเดียวกับพลาดว่าได้พี่น้อง แต่นับถือความเป็นมืออาชีพของน้องอีหลีอันนี้บอกจากใจเลยนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น
สุดยอดครับมาด้วยใจครับ ลงเวทีนี่ถือฉีดยาต่อดิ มาด้วยใจสุดยอดมากครับ ปรบมือให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกครั้งครับ
พอตอนไหนลงหันพอแต่ไปไทยหน่อยเด้อให้แถบแบบลงมา
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจพี่น้องครับ งานต่อเนื่องกันหลายมือและมือว่านมือก่อนมือขึ้นบ้านใหม่นำนะครับด้วยความหักความแพงความสนับสนุนแฟนเพลง FC แฟนคลับ
แม่หลอกเพลงเดียว
นะครับ มาขอบคุณแทนแทนพี่น้อง
บ่ไหวไง
ที่มารอคอยลูกสาวคนนี้
ขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจหลามาเยี่ยมให้หลาบ่ว่าแต่สิ
อะไรวะ
มาหาหรือว่าโดนปานใดดอกแต่คือ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมาก็ดีอกดีใจดีใจนำเขา
งานก็ต้องเฮ็ดคลิปก็ต้องถ่ายพี่น้องโอ้สู่ชีวิตคือกัน
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอเสียงปรบมือ เดี๋ยวขออนุญาตพบกับพี่น้องสักนิดสักก่อนเนาะนะครับวันนี้เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะ
แมนครับ
นะ
กลับมาเยี่ยมพี่น้องใหม่นะครับลูกสาวที่มายามพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งแต่วันนี้ด้วยสุขภาพไม่ไหวจริงๆ
ครับ เมื่อวานเกิดขึ้นบ้านไม่ไปมันมาพี่น้องเห็นในโซเชียลอยู่เนาะ
เอาพ่อถ่านไปถ่ายกับพยาการเด้อ
ขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกแรงเชียร์ที่สนับสนุนอีหลา
เดี๋ยวให้พยาการมาก็จะไปรอถ่ายแล้วเนาะ
นะครับจากเมืองจนมาหอดมื่อนี้ผู้ใดได้เบิ่งคลิปแล้วแต่ไปมาสมัครอยู่หลังงานให้แม่
เดี๋ยวพี่ปอขออนุญาตแต่งตัวขึ้นลำก่อนนะครับเพราะว่ารีบมากเลยนะครับสู้ๆได้ล่ะเด้อพี่ปอเป็นกำลังใจให้นะครับบ๊ายบายหายไวๆครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับจนมาหอดความสำเร็จในมือนี้ นะครับเอาเดี๋ยวอีหลาเพิ่นก็จะได้ไปพักผ่อนต่อ